ตอนเช้าๆจะไปเราเรียนภาคเพียรอ่านเขียนเราเรียนให้มันจบ มีงานต้องไปส่ง ขี่มอเตอร์ไซค์คู่ใจของฉันรีบไปให้ทันเพราะฉันนั้นมีสอบ รีบไปก็ห้องสอบ ไปตามทางขี่มาสักพักก็ต้องชะงักข้างหน้าเขาตั้งด่าน เรียกรถฉันให้จอด โทษนะน้องขับมาอย่างไวจะรีบไปไหนไหนดูใบขับขี่ ไหนดูพรบ พี่จะตรวจกันอีกนานไหมผมรีบพี่เข้าใจไหมหมวกกันน็อกนี่ผมก็ใส่แต่พี่จ่าแกกลับยิ้มหวานยื่นใบสั่งและข้อหารถไม่ล้าง บนเส้นทางที่ผ่านจะมีสักทางไหมที่ขับรถวิ่งผ่านปลอดด่านทั้งเช้าเย็นเลี่ยงทางตั้งด่านจะไปอีกทางแต่มัน ตั้งด่านเหมือนกัน ตอนกลางคืนเพื่อนชวนไปเมาจิบเบียร์เบาๆฉลองที่สอบเสร็จ เมื่อเช้าเพิ่งสอบเสร็จ จิบสักพักฉันเริ่มตึงๆบอกเพื่อนว่ามึงเฮ้ยเดี๋ยวกูกลับก่อน ขอตัวกลับบ้านก่อน ก่อนจะขี่รถออกไปเปิดเฟซบุ๊กเช็คด่านก่อนไหมโอ้เส้นนี้ทางโล่งสบายเลยขี่ไปอย่างช้าๆมีคนหลบอยู่หลังเสาไฟฟ้าดักจับกู บนเส้นทางที่ผ่านจะมีสักทางไหมที่ขับรถวิ่งผ่านปลอดด่านทั้งเช้าเย็นเลี่ยงทางตั้งด่านจะไปอีกทางแต่มัน ตั้งด่านเหมือนกันบนเส้นทางที่ผ่านจะมีสักทางไหมที่ขับรถวิ่งผ่านปลอดด่านทั้งเช้าเย็นเลี่ยงทางตั้งด่านจะไปอีกทางแต่มัน ตั้งด่านเหมือนกัน
อ้าวสวัสดีครับน้องไปไหนมาครับเนี่ยไหนไหนขอดูใบอนุญาตขับขี่หน่อยครับผมดื่มมาหรือเปล่าครับเนี่ยโอ้ยหน้าแดงเลยไหนไหนลองเป่าสิ
แล้วที่นี่จะไปอย่างไรขับไปจากไหนทางนั้นก็มีด่านบนเส้นทางกลับบ้านของฉันอ้อมไปอีกทางทางนั้นก็มีด่านหรือวันนี้หัวเมืองฉันนั้นขับมาขับไปไปเจอเมืองหน้าด่านขับรถยนต์หรือว่ามอเตอร์ไซค์ไม่ว่ายังไงสุดท้ายก็โดนด่านบนเส้นทางที่ผ่านจะมีสักทาง ไหมที่ขับรถวิ่งผ่านปลอดด่านทั้งเช้าเย็นเลี่ยงทางตั้งด่านจะไปอีกทางแต่มัน ตั้งด่านเหมือนกันบนเส้นทางที่ผ่านจะมีสักทางไหมที่ขับรถวิ่งผ่านปลอดด่านทั้งเช้าเย็นเลี่ยงทางตั้งด่านจะไปอีกทางแต่มัน ตั้งด่านเหมือนกัน
เอาน้องแอลกอฮอล์เกินนะครับเนี่ยโอ้ยเมานะเราอะโอ้เรียกผู้ปกครองแล้วไปประกันตัวนะครับที่สอนอนะครับ โอเคไปไปไปขึ้นหลังรถไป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 